ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีกันทุกท่านในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็รู้สึกว่าดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะทำมา ค้าขายอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ในเรื่องของการงานก็ถือว่าสุดยอดในช่วงนี้ซึ่งจะมีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีกันนั่นก็คือเข้ามาอยู่ในราศีของเราตั้งแต่วันที่ 17 ของเดือนกันยายนนี้นั้น ชาวราศีกันจะมีความสดใสมีความสว่างไสวในเรื่องของกิจการหรือว่าในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรในช่วงนี้ท่านจะมีความสำเร็จท่านจะทำอย่างขมีขมันและมีความตั้งอกตั้งใจที่ดีการงานจึงมีความสำเร็จท่านจะเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายอีกต่างหากการงานที่ท่านทำนั้นล้วนสึกว่าจะเป็นงานที่ดีมีชื่อมีเสียงและเป็นงานที่โด่งดังอีกต่างหากการงานของชาวราศีกันในช่วงนี้ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกันนั้นจึงทำให้ชีวิตชีวาของชาวราศีกันมีความสุขมีความแจ่มใสมีความเบิกบาน อารมณ์ของท่านก็อยู่ในช่วงที่ดีท่านเป็นคนที่เรียกว่าธรรมะธรรมโมใจกุศลผลบุญอีกต่างหากการทำมาหากินของท่านนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในวันวันหนึ่งท่านจะมีความสุขกับการทำงานไม่ว่าท่านจะทำงานหนักหรือทำงานเบาก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีงานทำแล้วก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการเงินการทองก็มีการที่เรียกว่าเติมมาหาท่านอยู่เรื่อย งานดีเงินดีจึงมีมาหาท่านในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับได้จับเงินก้อนอาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็ได้ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 19 ของเดือนกันยายนนี้จะมีดาวพระพุธอีกหนึ่งดวง เข้ามาสู่ในราศีกันซึ่งเป็นราศีของเรา สองอย่างสองสิ่งนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นมีความเชื่อมั่นและมีความแข็งแกร่งเกิดขึ้น ระหว่างที่ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธนั้น ได้มาอยู่ร่วมกันในราศีกันจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกันเกิดการแข็งแกร่ง เรียกว่าจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงาน การงานของท่านไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรจะทำการค้าขายก็จะเป็นการดีจะมั่งมีเงินทองท่านจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนหรืออาจจะได้จับเงินก้อนก็เป็นไปได้การทำมาหากินของท่านในช่วงของเดือนกันยายนนี้รู้สึกว่าจะไปได้รอด ปลอดโปร่งจะทำอะไรก็มีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือท่านอีกต่างหาก การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านหลายช่องทางการเงินนั้นรู้สึกว่าจะดี มั่งมีเงินทองเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านเคยลงทุนก็ไว้ก็จะย้อนรอยถอยหลังกลับมาหาท่านในช่วงนี้ท่านเคยลงทุนร่วมกับใครในช่วงก่อนนั้นก็จะได้เงินกำไรปันผล เข้ามาหาท่านก็ถือว่าชาวราศีกันในช่วงของเดือนกันยายนนี้จะมีความสำเร็จอย่างมากมายในช่วงที่ดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกันในวันที่ 19 นั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการเงินการงานรวมถึงในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ท่านก็จะมีโชคมีลาภอีกต่างหากท่านจะมีเพื่อนมีฝูงมากมายนำพาเอาของสิ่งดีๆหรือว่าชักชวนให้ท่านไปร่วมทำสิ่งดีๆกับเขาอาจจะเป็นเรียกว่าย้ายงานใหม่หรืออาจจะไปหางานใหม่อาจจะได้งานที่ดีกว่าเก่าจะทำให้ตัวท่านนั้นมีความสุขสนุกสนานไปในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันบางท่านอาจจะไปได้ดิบได้ดีมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำหรืออาจจะไปทำงานต่างประเทศหรือไปทำงานต่างจังหวัดได้เงินได้ทองมามากมายงานที่ท่านทำนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นงานที่ดีมีคุณสมบัติและมีคุณค่ามากมายการงานจึงทำให้ตัวท่านนั้น ได้มีโอกาสร่ำรวยบางทีบางครั้งนั้นท่านมีเงินเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากบางท่านนั้นก็มีเงินเอาไปลงทุนต่อยอดได้อีกการค้าขายหรือว่าการทำเกษตรกรท่านก็จะสามารถเอาเงินนี้ไปต่อยอดได้ไปทำกิจการของท่านให้รุ่งโรจน์และโดดเด่นขึ้นไปอีกการเงินการทอง ของชาวราศีกันในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาค้าขายจะไม่มีใครมาเหนี่ยวรั้งได้ถ้าหากว่าท่านค้าขาย ก็จะมีกำไรที่ดีถึงจะมีคู่แข่งอยู่หรือว่าจะแข่งขันกันในช่วงนี้ก็สู้ท่านไม่ได้เพราะว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของวันที่21อีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างอาจจะต้องมีเหตุที่ต้องระวังเกิดขึ้นกับตัวท่านในช่วงของวันที่ 21 จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีตุลอันนี้จะทำให้ท่านต้องมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงนี้ท่านระวังการทำงานหรือร่วมกับเพื่อนฝูงอันนี้ท่านระวังอาจจะมีการระหองระแหงเกิดขึ้นหรืออาจจะมีการ เข้าใจผิดกันในเรื่องสายของการงานจะทำให้งานของท่านนั้นล่าช้าและมีอุปสรรคเกิดขึ้นก็ได้การทำงานร่วมกันต้องใช้ความคิดเห็นและต้องใจเย็นๆซึ่งกันและกันถึงจะทำให้ งานของท่านนั้นดำเนินไปได้ด้วยดีการเงินการทองการงานในช่วงของวันที่ 21 ที่มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีของตุลนั้นจึงทำให้ชาวราศีกันมีความกระทบกระเทือนอยู่บ้างในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับจึงทำให้เงินทองของท่านในช่วงนี้มีการเรียกว่าหวุดหวิดหรือว่ามีการขาดมือบ้างเป็นบางครั้งบางคราวบางทีบางท่านนั้นอาจจะต้องไปขอหยิบขอยืมคนอื่นมาใช้หนี้ใช้สินก่อนก็ได้บางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะต้องไปขอยืมจนกระทั่งเป็นหนี้เป็นสินก็มีในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินก็รู้สึกว่าในช่วงของวันที่ 21 นั้น จะไม่ค่อยดีในช่วงที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีตุลในช่วงนี้การเงินจะสะดุดอยู่ในเรื่องของการงานก็ตีว่าเนี่ยให้ท่านระวังบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีเจ้านายคอยมาเพ่งเล็งตัวเราหรืออาจจะมาคอยจับผิดเราก็ได้ให้ท่านระวังถ้าหากว่าเราระวังเอาไว้ก็จะ เรียกว่าจากหนักก็จะกลับกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงนี้ในเรื่องการเงินการทองอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่ามีพี่น้องหรือว่ามีเพื่อนฝูงมาขอหยิบขอยืมอันนี้ท่านระวังให้ดีบางทีบางครั้งนั้นเราให้เขาไป พอให้เขาไปแล้วก็ดีแต่พอเวลาเรา อยากจะเอาคืนไปทวงเขาอาจจะมีเรื่องมีราวก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ในเรื่องการเงินการทองให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีถ้าหากว่าไม่ให้เขายืมก็จะเป็นการดีการเงินการทองนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชาวราศีกันในช่วงนี้ สำหรับในเรื่องของโชคลาภก็มีบ้างในช่วงนี้การเงินการทองดีโชคลาภก็พอมีบ้างบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้โชคได้ลาภทีนี้เรียกว่ารู้ ไม่ทันรู้ตัวท่านอาจจะเป็นโชคเป็นลาภอาจจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทอง บางคนถึงกับร่ำรวย รวยเงินหมื่นเงินแสนก็มีในช่วงของเดือนกันยายนนี้ในช่วงของวันที่ 17 ไปแล้วดวงของท่านก็จะเริ่มดีจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากบางคนบางท่านนั้นอาจจะร่ำรวยได้จับเงินก้อนเงินหมื่นเงินแสนก็ดีในช่วงนี้แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็ตามที่บอกอาจจะต้องระวังกันบ้างบางทีบางครั้งนั้นเราไว้ใจใครก็ไม่ค่อยได้ในช่วงของวันที่21นั้นให้ท่านระวังบางทีบางครั้งอาจจะมีคนเข้ามาหลอกลวงเรามาคิด ที่เรียกว่าจะมาต้มมาตุนจะมาหลอกเอาเงินเอาทองในช่วงนี้ก็ต้องให้ท่านระวังอีกเช่นเดียวกันการที่เราระวังแล้วจะไม่ค่อยเกิดขึ้นกับเราถึงเกิดก็จะน้อยเพราะว่าเรารู้ทันในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพารานามัยในช่วงของเดือน กันยายนตอนปลายๆให้ท่านระวังอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่าจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้อย่างกระทันหันในช่วงนี้ให้ท่านระวังในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้อาจจะมีบ้างในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือว่าเจ็บหัวปวดท้องหรือว่าบางทีบางท่านอาจจะมีการเจ็บน่องปวดขาปวดเข่าอาจจะเป็นได้ท่านระวังการเดินการเหินอาจจะมีการเส้นเอ็นพลิกแพลงจะทำให้ตัวของท่านนั้นได้รับบาดเจ็บหรือว่าได้รับการที่เรียกว่ากระทบกระเทือนมีการเจ็บปวดเกิดขึ้นในร่างกายเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเอาไว้การใช้รถใช้ถนนอีกเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ท่านระวังเอาไว้บ้างจะเป็นการดีการที่เราระวังบางสิ่งบางอย่างก็จะไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นก็ จะเรียกว่าหนักเป็นเบา ในช่วงนั้นการทำมาหากินเราสรุปให้ท่านได้รับรู้ว่าชาวราศีกันในช่วงของเดือนกันยายนนี้จะมีความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างการงานดีการเงินดีการเงิน ความรักโชคลาภนั้นก็มีมาในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีไม่ว่าท่านจะคิดอะไรให้ท่านมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงมีความสุขความเจริญไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนาก็ขอให้ยุมั่นขวัญยืนกันทุกคนครับ สวัสดี